สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันมื้อฝนตก มาตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้าออกจากเขาครับตัดพอดีฝนตก เลยพักครับ นี่ก็อยู่เวลาประมาณเที่ยงครับ เป็นจั่งใดน้อทางอื่นตกบ่น้อ เพิ่งตกนี่แหละพี่น้องรอบเดือนเลยครับ ตกก็บ่แห้งหรอกครับพอผ้าเปียกเนี่ยนะครับ แต่สร้างเลิกๆยังบ่มีน้ำพี่น้องนิดน้อยเดี๋ยวเอาเจาะ สร้างบนนี้ครับขอบสร้าง นั่งพักเที่ยงนา มาตัดหญ้าพี่น้องเลย ตัดหญ้าออกจากเขาครับเขาก็บ่งามดอก มันบ่ทันพอนะ ผลพอปุ๋ยจักเที่ยครับให้ใส่ปุ๋ยก็ใส่บ่ได้ มันบ่มีน้ำก็จักสิใส่จั่งใดครับ หม้องสิสูบก็บ่มี ฝากอ้ายๆพี่ๆอยู่เมืองนอกหน่อยเด้อ อ้ายซุมพี่อยู่เมืองนอกครับก็ติดต่อกันบ่ทันได้ ช่วงนี้ก็ธุระก็ ยากนำไร่นำนาอยู่เนาะครับ บรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีพี่น้อง ตกตั้งแต่พุ่นล่ะครับแต่ตี 3ตี 4แต่มันก็บ่แห้งครับ จั่งซี้ครับแซะแซะแซะ เที่ยวหยุดเที่ยวตก ฝนหยุดก็ออกไปตัดหญ้า ฝนตกก็เข้าเถียงนา <laughs> เนี่ยครับชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ พี่น้องสร้างปีกายนี่ปล่อย สร้างของพี่น้องนะครับสร้างของญาติพี่น้อง ปีกายนี่ปล่อย ปลาดุก เต็มนะครับปีนี้บ่ได้ปล่อยเท่าน้ำบ่มีแล้ว น้ำบ่มีแม่นปล่อยก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง คนลักครับ ผมซังหลายครับคนลัก ลักกันเนี่ยโอ้ย แล้วบ่คิดว่าผู้เพิ่นปล่อยเพิ่นก็อยากกินเนาะครับ ปล่อย 5,000 6,000 ตัวก็ บ่ได้กินพอตัวแหม ก็คำสิเว้าครับ แต่บ่แม่นสร้างผมนะครับสร้างของ ญาติพี่น้อง เด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ พี่น้อง ผู้อยู่เมืองนอกเบิ่งก็อย่าเบิ่งซื่อๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่ครับกดติดตามให้แหน่ ครับช่องน้องใหม่ เห็นก็กดโลดครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป อาจสิมีสาระบ่มีสาระแน่นะครับพี่น้อง พอหยังก็ถ่ายไปนะครับ ถ่ายบรรยากาศส่วนมากสิถ่ายบรรยากาศ พื้นบ้าน อีสานเฮาเนี่ยนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อากาศยามเช้ายามแลงแต่ช่วงนี้บ่ทันได้ว่างไปเที่ยวสวนนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปสวนก็เบิ่งคลิปเก่าๆเด้อครับ คลิปเก่าๆคลิป ย้อนหลังนะครับ สวนบักขามแปรสวนบักองุ่นนะครับ สวนบัก ส้มบักหยังนะครับที่คลิปย้อนหลังนะครับมีให้เบิ่งอยู่แต่ช่วงนี้ยังบ่ว่างครับพี่น้องก็ น่าสิอีกหลายมื้ออยู่นะครับ พอดีมีโอกาสมา ตัดหญ้านะครับอยู่ว่างๆมื้อนี้บ่ได้ไปหยังก็เลยมาตัดหญ้า นะ คิดฮอดคิดถึงนะครับ อ้ายพี่ทางเมืองนอกเมืองนา ถ่ายคลิปคือบ่เห็นหน้าจักเที่ยครับว่าซั่น เสียงผู้ว่า คลิปหลังๆก็มีครับคลิปที่เห็นหน้าแต่ส่วนมากผมถ่ายคลิปมันบ่ค่อยหมุนเห็นหน้าหรอกครับมันเพราะว่า กล้องผมมันหมุนบ่ได้นะครับกล้องทางหน้ามัน จั่งใดล่ะมันหมุนมามันบ่มามันก็ตีกลับก็เลยได้ถ่ายจั่งซี้แหละครับ นะครับ บ่มีหยังหรอกครับรูปหน้าก็รูปเดียวกันกับโปรไฟล์นั่นแหละครับ มาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย นั่งกินมาม่าดิบครับ <laughs> กินมาม่าดิบ บักเขียบ บักเขียบหลายเด้อพี่น้องปลูก 2-3 ต้นเนี่ยโอ้ย กินนำก็บ่ทันครับ ดกก็ดกคัก กินจนปานนี้นะครับ ครับกับบรรยากาศฝนตกช่วงเที่ยงๆใกล้สิบ่ายแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คงสิเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าสิไปไสจั่งใดครับถ้าติดตามนะครับ ติดตามช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยได้ลงเด้อพี่น้องผมบ่ค่อยได้ว่างนะครับ โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีครับ คันสิซื้อใหม่ก็บ่ทันมีผู้ติดตามหลายนี่นะ บ่พอสิได้ซื้อใหม่นะครับ ถ่ายบรรยากาศไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าผู้อยู่ไกลๆเมืองนอกเมืองนาทาง เกาหลีทางอิสราเอล นะทางญี่ปุ่น นะครับ ได้คิดฮอดได้คิดถึงครับ เป็นกำลังใจเด้อครับ ผู้ไปเฮ็ดงานไกลๆ เมื่อยก็อดเอาครับ อยู่บ้านเฮามันก็พอส่ำนี้แหละครับ เศรษฐกิจบ่ดี เงินเดือนก็น้อยนะครับ มันบ่คือบ้านเพิ่นครับ อดเอาครับ สู้ๆ ครับ ร่ำรวยมากะ อยากได้หยังเฮาก็ได้นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ อ้ายพี่ผู้อยู่เมืองนอกนะครับ ช่วงนี้ติดต่อกันบ่ทันได้ดอก โทรศัพท์ก็บ่ดีครับ คิดฮอดอะ คิดฮอดทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ